ตัวเลยอ่ะ
เหรอ
เนี่ยครับทุกคนเราก็จะมาต่อ EP 2นะทุกคน ก็เป็นก็แอบเล่นนิดหน่อยนะทุกคน ก็ขี้เกียจลงคลิปอ่ะแต่ก็อยากมีคนดู ก็เลยต้อง ลงคลิปครับทุกคน ต่อไปก็ตอนนี้ร่างที่เท่าไหร่แล้วมาดูกันนะครับ ได้เอฟเฟกต์มาใหม่ด้วยนี่ร่างที่ ร่างอะไรไม่รู้ครับเป็นร่างหินนะครับ ตอนนั้นร่างอะไร ทุกคนทายหน่อยไม่ต้องทายหรอกเดี๋ยวคนไม่ดูร่างกีดร่างอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับทุกคนแล้วก็ได้เอฟเฟกต์มาใหม่แล้วนะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ถือว่าตำนานนะทุกคนต่อไปเราก็จะมาดูสถิติก่อน เชี่ยลูก จะไปเล่นหางเสือแล้วคนหางเสือ เล่นตรงไหนวะหางเสือ หาก่อนนะทุกคนหาก่อน ขออนุญาตหาก่อน หางเสืออยู่ไหนวะ กูหาไม่เห็นอะ อะไรครับเนี่ยกูหาไม่เห็นอะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่หาเห็นเลยนะครับทุกคนตอน ผมหาไม่เจอก็จริงแต่มันมีคนเล่นหางเสืออยู่นะทุกคนดีเปล่าวะ ไม่ใช่นะทุกคน น่าจะเป็นพวกนี้แหละที่ หางเสือผมหาทั่วแล้วนะ ไม่เจอนะทุกคนผมก็จะไปเล่นอันอื่นก่อนนะทุกคน
เอกสารอยู่ใส่เนาะเอกสารท่าน
นี่ครับแล้วก็จะมาฟาร์มเงินครับฟาร์มเงินก่อน แอบคนก่อนครับเดี๋ยวคนมันเข้ามา
หนีบ่
อย่าลืมกดติดตามครับทุกคน
เดี๋ยวพัดลมพัดหัว ลงมาพี่เดี๋ยวเอาสายปลั๊กลงมาน้ำไป แล้วเสียวลงไป
โอเค
พัดลมสิฟาดหัวมันขาดจ้องปองนั่นน่ะ
ครับแบกจับ
เอาจับสายนี่ดูเอาปลั๊กกับสายไฟมาด้วย
สายไฟอยู่ไหนอะ
ดึงออกมาดึงออกมา เออ
โอ้ย แม่ หนูเผลอไปแบบตอนนั้นใช่ไหม หนูไปเหยียบหินตรงนั้นแล้วหินมันพลิกใส่ตีนหนูตีนหนูบวมเลย
หินลูกนี้แม่วางเหรอ
ใช่
ตรงนั้นไม่ได้ต้องเคลียร์ดินลงมา เดี๋ยวให้ฝนตกไม่นั้นก็เคลียร์ดิน
เนี่ยตรงนี้มันบวมเลยโคตรบวมอะ
แม่ที่เคลียร์ดินลงมาหนู
เราชนะอยู่แล้วครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง เราน่าจะได้ครึ่งนะทุกคนเราได้ครึ่ง เกือบได้เต็มแล้ว ต้องไปฝึกฝนมาอีกนิดหน่อย
รู้แล้ว
แล้วได้ที่หนึ่งนะครับทุกคนได้ตังค์ประมาณ 5,000 กว่าเอ้ยได้ตังค์ 4,000 ได้ไงวะแต่ ฮะ ฮะ อะไรครับทุกคน ผมไม่เข้าใจ
โอ้มันเอาขี้ข้าสีลงมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ขี้ข้าสีแม่เราบอลงมา
ทางเสือเล่นตรงไหนวะ
เอ้า โอ้โห
ชิบหายแล้วหาย
คือพอท่าขี้หมากน่ะมือเศร้า
ฮะ แป๊บนึงนะ ผมเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง จะบอกว่า ผมมาหาตั้งนานครับทุกคน ดูครับมันขึ้นนะ ไม่ใช่มันไม่ขึ้นนะ พี่ครับ ผมหาตั้งนานครับแม่มาแอบอยู่ตรงนี้ครับทุกคน บวกโคตรเร็วครับทุกคนดู ใกล้ร้อยครับโอ้เร็วจังวะแปลกๆอ่ะเล่นโปรปะเนี่ยนะครับยกไม่ถึง4 นาทีครับ เสร็จครับ คลิปมันอาจจะเป็นแนวตั้งครับผมก็ไม่รู้ผมแก้ไงผมก็ไม่รู้ ไปเล่นแขนหน้าต่อครับ ถ้าทุกคนไม่ชอบคลิปแนวตั้งก็ไปดูคลิปอื่นได้แล้วแต่ผมก็จะพยายามลงเผื่อมีคนดู
แม่มาเด้อ
ครับแม่ ก็อันนี้ EP 2แบบต่อไปจะมันน่าจะมีถึง EP 4ครับเล่นถึงเกาะสุดท้ายแล้วครับ
เสียนั่นไปให้คนไปเลี้ยง
อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแต่ก็จะพยายามเล่นให้ทุกคนดูนะ ผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากครับ มันก็เหี้ยๆครับ
ตู้เย็นมือสอง
อาจจะไม่ได้ดีมากครับ
มองปากนั่นเป็นอย่างนั้นตีกันตีไร ออกมาก่อนไปก่อน ไปธุระก่อนปิดไฟมาลูก
ปิดเลยครับ
ปิดไฟไม่ถอดคุณเด้อ
ฮะ
มันจะไม่เห็นอะไรมากนะ เอาไฟที่ถอดเลย มันเป็นเสียงดังมันไม่เสียงเป็นลูกหนูเสียงมาสิ เพื่อนเอา
เสียดายว่ะ
นี่เป็นของเขาเนาะ มันเป็นของเขาเนาะ
<laughs> กูปาไป 5,000 ปาไป5 ล้านไอ้สัส จะเวอร์ตายจะไปเล่นไหลครับจะไปเล่นไหลเฮ้ยออกดิ
เป็นปู่เลยค่ะ
ได้ครับไปเก็บเงินก่อนครับเดี๋ยวตังค์ไม่มีเดี๋ยวหมดตูดเอาครับ เฮ้ยอันนี้10,000ชิวๆครับเอียเดี๋ยวกูตบไปไก่ตาแตก เข้าเลยครับเดี๋ยวผมออนให้นะพี่เดี๋ยวผมออนให้นะพี่เดี๋ยวผมออนให้เดี๋ยวผมให้พี่เป็นที่หนึ่งเลย <laughs> โอเคไหมพี่ เอ้ยพี่เข้ามาพี่เดี๋ยวผมให้พี่เป็นที่หนึ่ง
ไม่ได้กอดที่หลับที่นอนกันว่าแต่คุณเตอร์มันเห็นหนูทั้งนี้ คุณบอกตะโกนตะกายใส่กันแล้วตัดเล็บมือทำไมเกินการเลยกูไหม
ฮะ
มึงก็เฮ็ดไปเละแท้ตุ้มเป๊ะแท้
เอ้า ก็หนูบอกว่าตัดไก่อะ
ฮะ แต่ว่าไอ้นั่นแต่ว่าอันสกูตเตอร์แต่ว่าอันนั้นตังโทรศัพท์แต่ว่าแล้วตัดเล็บ ตะไคร้มึงมาตัดหยังมึงมา
เดี๋ยว
มึงมาตัดหูฟังกูติ
ไม่ได้ตัดหนูตัดไอ้นี่กล่องอะ
ไม่ได้ตัดได้ไงนี่หูฟังกูหายเนี่ยหูมันจะใส่หูเนี่ย
หูฟังอะไร
ฮะ
ฮะ
ที่นิ่มๆใส่หูเนี่ยมันตัดของกูยังไงมัน
ไม่ได้ตัดก็วางไว้ตรงนั้นแหละ
น้องหมูนี่มันเป็นบ้าเลยเนาะคนเนาะ
ฮะอะไร
อ้าว เอกสารที่ว่ายังไงเขามัดไปใส่วะ เอ้า ว่ายังไงตัวเอกสารมาเขาไว้ใส่วะ
จะไปรู้ไหมล่ะ มันมีคนเยอะนะครับทุกคน ผมก็เลยต้องไอ้นี่
เอามาแล้วมันก็ไว้ใส่
ผมก็เลยต้องเล่นเอาจริงทุกคน
มันเป็นซองฟังนั่นสิ
ผมต้องทำให้เร็วที่สุด
บอกเลยว่าซองฟังเหมือนบ้าง
มือกูจะล็อก เพิ่มมานิดเดียว ผมไปที่อะไรผมไปที่2ครับ
ไปห้องห้อนห้องเปล่าที่3 โมงแล้ว เอ้ย ไปใส่นอกแบบนี้นอก
ที่ 19.9 ด้วย
หนึ่งห้องเปล่าก็แห้งเสีย เอา ไม่หนีกับบ่มี
แม่หาอะไรอ่ะ
เอกสารเขาไหม
เอ้า
นี่เอกสารไหม
เอกสารอะไรวะ
เอามันอยู่ใต้เบาะรถบังดู
ทราบบอร์ดรถเหรอ
เออบังดูบังดู
โอเคโอเค
มันผู้ใดเอาออกไปละติ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูให้แป๊บนึง
ดูดิ
ทุกคนเดี๋ยวมาครับ
ใต้เบาะรถผู้ใดเอาออกไปบ่
เอากุญแจอยู่ไหนอ่ะ
เตียงทั้งไหนนั่นสิ
เอาถ้าเอกสารเออใช่ถ้าเอกสาร
โอ้นี่ดิ เอกสารหายเอาเอกสารอันนี้ก็ ต้องใส่ของหนูน้ำก็ได้ให้ผู้เลย
มาแล้วครับทุกคน ใกล้จบแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเลิกครั้งนี้แหละเพราะว่ามันนานคนดูมันน้อยครับ ผมก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเล่นหรอก มีผู้ติดตามน้อยก็จริง มันไม่ดีอะไรเลย มันไม่ดีอะไรเลย ผมก็บ๊ายบายคลิปนี้ครับ ครบ10 นาทีแล้วบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ